Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นพดล Story Podcast นะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์นะ เรายังคงอยู่กับหนังสือเล่มเดิมนะครับ คือหนังสือชื่อ Niksen ศิลปะของการไม่ทำอะไรเลย เขียนโดยคุณแอนเนตลาฟไรเซนแล้วก็แปลโดยคุณอนัควีเติมสินสุขนะ ต้องบอกว่าก็ ไม่เคยคิดว่าเล่มนี้จะรีวิวถึง 3 ตอน ตอนแรกคิดว่าเล่มมันบางๆนะ อ่านรอบแรกเนี่ยคิดว่ามัน ตอนเดียวน่าจะจบแต่ว่ายิ่งรีวิวไปเนี่ยยิ่งมีประเด็นที่ผมอยากจะพูดเพิ่มเติมมีประสบการณ์มีอะไรต่างๆเนี่ยก็เดาว่า 2 ตอนน่าจะจบก็ไม่จบนะนี่ลากมาจนถึงตอนที่ 3 แต่ก็ผมมั่นใจว่าตอนนี้น่าจะจบแล้วล่ะนะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยพูดถึง Niksen Niksen แปลว่าอะไร Niksen ก็คือการอยู่เฉยๆจริงๆวันศุกร์เนี่ยเหมาะมากเลยนะเพราะว่ากำลังจะเข้าสู่ loop ของ การพักผ่อนวันเสาร์อาทิตย์ใช่ไหม คนส่วนใหญ่ก็แล้วกันนะ พูดแบบนี้บางคนบอกผมไม่ได้ฟังวันศุกร์ก็เพลินตอนมันตอนวันศุกร์นะครับพูดแบบนี้ก่อนเดี๋ยวบางคนบอกผมฟังวันจันทร์แล้วอาจารย์พูดวันศุกร์ได้ยังไงอะไรเงี้ย อ่ะเรามาดูกันครับ ถัดไปเนี่ยเขาจะพูดถึงแนวทางการพักนะ เขาพูดถึงจริงๆถ้าเกิดฟังมาทั้ง2ตอนเนี่ยเราจะเห็นแล้วว่า มันพูดถึงว่าพักแล้วไม่ต้องรู้สึกแย่จริงๆการพักเนี่ยคือการเติมพลังนะครับ มาต่อตอนนี้คือเขาบอกการพักช่วงกลางวันครับ คือกลางวันเนี่ยหลายคนเนี่ยไม่ยอมพักเลยนะหลายคนทำงานเสร็จกลางวันก็แบบ เอาข้าวมากินบนโต๊ะอะไรเงี้ยหรือไม่ได้กินข้าวด้วยซ้ำนะเพราะเร่งงานอยากให้เสร็จอันนี้ไม่ work นะครับ เขาแนะนำถึงขนาดแบบนี้นะเขาบอกว่า เอาเป็นว่าถ้าเกิดมีเวลานั่งสมาธิได้นั่งสมาธิเลยสั้นๆพอไม่ต้องแบบนั่งกันแบบเป็นชั่วโมงอะไรเงี้ยมันไม่ต้องถึงขนาดนั้น นะหรือถ้าจะไม่นั่งสมาธินะออกกำลังกายบางคนบอกโหจะบ้าเหรอออกกำลังกายตอนเที่ยงเนี่ยนะ คือไม่ได้แบบให้ไปวิ่งมาราธอนแบบนั้นไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ ขยับร่างกายนะเขาบอกว่ามันเหมือนการ reset นะ คือตอนเช้าเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็จะมีพลังเยอะนะแล้วก็มาถึงตอนเที่ยงเนี่ยมันก็จะเริ่มตกอะแล้วแรงเริ่มตกเนี่ย reset ขึ้นมานะครับ แล้วพอรู้สึกผ่อนคลายเนี่ยอาจจะลองอยู่เฉยๆคือปล่อยจิตใจล่องลอยได้เลยนะครับไม่ใช่ว่าทำแต่งานคิดแต่งานเนี่ยไม่จำเป็นนะครับช่วงนี้เนี่ยถ้าอยู่คนเดียวได้ก็อยู่คนเดียวนะ หรือถ้าเกิดแบบบางคนเนี่ยอาจจะแบบโอ้โหมันไม่ได้หรอกอยู่บนโต๊ะนี่แบบไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย ก็บอกออกไปเดินเล่นก็ได้นะแบบสบายๆนะ ถ้ามีสวนสาธารณะแถวแถวออฟฟิศก็เดินตรงสวนสาธารณะตอนนี้ work from home ก็เดินแถวบ้านนี่แหละนะครับไม่ต้องไปเดินตากแดดอะไรหาที่อะนะประมาณนั้นนะครับ มันจะช่วยได้หรือว่าเข้าไปนั่งในสวนนั่งอะไรคือถ้ายิ่งอยู่ใกล้ธรรมชาติเนี่ยนะมันเขาบอกมันช่วยเยียวยาจิตใจเราได้ดีเลยนะครับ แล้วมันมองเห็นนกเห็นอะไรเงี้ยแต่เราก็ต้อง ดูบริบทอะนะครับไม่ใช่ไปนั่งตากแดดเหงื่อโซมอะไรเงี้ยมันก็คงไม่ใช่ใช่ไหม เขาบอกว่าถ้าทำแบบนั้นได้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีผลดีต่อร่างกายแล้วก็จิตใจรวมทั้งอารมณ์เราด้วย แต่ถ้าเกิดมัน ไม่มีเลย แถวนี้มันไม่มีสวนสาธารณะเลยนะครับเขาบอกว่า ลองมองหาจุดสงบห่างจากโต๊ะทำงานที่คุณผ่อนคลายได้อย่างเต็มที่ก็ได้ ลองมองออกไปฮะบางทีเป็นวิวสวยๆไกลๆเนี่ยลองมองออกไป นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการใช้เวลาพักในช่วงกลางวันนะ Niksen มันเป็นเรื่องของการพักต่างๆนะครับ กับอีกเทคนิคหนึ่งจริงๆ ถ้าเกิดฟังพอดแคสต์บ่อยๆเนี่ยน่าจะมี podcaster หลายคนก็พูดถึง รวมทั้งใน Nopadol's Story ก็พูดถึงเขาเรียก Pomodoro วิธีการทำงี้พูดอีกทีก็ได้เร็วๆนะอันแรกก็คือเลือกงานที่จะทำให้เสร็จวันนี้นะ พอที่2เนี่ยเขาบอกตั้งเวลาโดยใช้เครื่องจับเวลาเลยนะครับหรือมือถือก็ได้ตั้งเวลาเป็น 25 นาที นะครับคือคนที่คิด Pomodoro เนี่ยเขา ชื่อฟรานเชสโกซิริโลนะ เป็นคนอิตาลีเขาก็เอาไอ้ นาฬิกาที่เป็นทรงมะเขือเทศอ่ะเป็นตัวจับ คือชื่อเทคนิค Pomodoro เนี่ย Pomodoro มันแปลว่ามะเขือเทศ อันนี้ผมเพิ่งทราบเหมือนกันนะ เสร็จแล้วจดจ่อกับงานเลย ตั้งนาฬิกาไว้25 นาทีนะ จดจ่อกับงานเลยทำไปเรื่อยๆเลยไร้สิ่งรบกวนเลยนะ จนกว่านาฬิกาจะดัง ถ้าดัง 25ปุ๊บต้องหยุดนะ เขาให้หยุดพัก 5 นาทีทำอะไรก็ได้ยกเว้นเรื่องงาน จะกินกาแฟจะนั่งเล่นอะไรก็ได้นะครับ ทำอย่างเงี้ย4ครั้ง เขาบอกว่า เราก็จะมีเวลาพักถึง 20-30 นาที บอกวิธีนี้ work มากนะครับ ส่วนตัวเคยทำไหมไม่ได้ทำแบบจริงจังมากมายนะครับ แต่ว่าลองทดลองดูได้นะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ work กับอีกเทคนิคนึงการทำงานนะ เขาเรียกกินกบ อันนี้มาจากหนังสือของ Brian Tracy Eat That Frog นะครับ กินกบตัวนั้นซะนะ เริ่มต้นงี้เขาบอกหากบให้เจอ กบคืออะไรไหมกบคืองานที่ยากที่สุดครับ งานที่เราเกลียดงานที่เราไม่อยากทำแต่มันต้องทำนะ มันต้องทำเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาไอเนี่ย เจอเลยว่างานไหน อันที่ 2 คือกินมันเข้าไป เริ่มตอนเช้าไม่ต้องคิดมากเลยทำให้งานนั้นแหละ งานที่เราขี้เกียจเราไม่อยากทำนะ อันที่ 3 อย่าผัดไปวันหลังโอ้ยเดี๋ยวค่อยทำไม่เอาห้าม อันที่ 4 เมื่อมีกบ 2 ตัวหรือมากกว่านั้น คือ มันมีกบตัวเล็กตัวใหญ่อ่ะอันนี้ก็ต้องทำก็ไม่ชอบ อันนี้ก็ต้องทำก็ไม่ชอบเขาบอกให้เริ่มจากกบตัวใหญ่กว่า ก็คือไอ้ตัวที่ไม่ชอบที่สุดเนี่ยนะครับ เริ่มอันนั้นเสร็จนะครับเขาบอกว่าพอมันเสร็จปุ๊บนะที่เหลือมันจะง่ายเลยวันนั้นน่ะ อันนี้ผมมีประสบการณ์จริง เวลาผมทำอะไรสำเร็จที่มันแบบกลุ้มใจโอ้ยงานเยอะไม่อยากทำเลยเว้ยอะไรเงี้ยพอทำมันเสร็จนะโอ้โหวันนั้นนี่ productive เลย คือทำงานอีกเป็น 4-5 งานเสร็จเลย คราวนี้วันหยุด คือวันหยุดเนี่ยเป็นวันที่เราอยากพักผ่อนอยู่แล้ว Niksen ทำไม่ยากเท่าไหร่ แต่ ก็มีเทคนิคนะ เขาบอกเริ่มตั้งแต่ก่อนออกเดินทางเนี่ยทำเฉพาะสิ่งที่จำเป็น นะครับอย่าทำอะไรให้มันวุ่นวายมากมายนะครับ เช่นไม่ควรเลยนะที่แบบว่าอ่านอีเมล ทำงานก่อนที่จะออกไปเที่ยวอะไรเงี้ยโอ้โหอย่างนี้เดี๋ยวมีงานเข้าเดี๋ยวมีอะไรสักอย่าง นะครับ หรือจะไปโทรเช็คกับเพื่อนว่าเป็นยังไงงานเป็นยังไงอะไรเงี้ย คืออย่าไปคิดแบบนั้นนะคือถ้าเกิดทำแบบนั้นคุณก็จะไม่สามารถเผลอๆอาจจะไม่ได้ไปเที่ยวนะ แล้วก็บอกว่าตัดตัวเองออกจากเรื่องของที่บ้านด้วย ถ้าจะเอาโทรศัพท์หรือแล็ปท็อปไปด้วยเนี่ยห้ามเช็คอีเมลหรือห้ามใช้โซเชียลมีเดียถ้าเป็นไปได้ ไม่งั้นมันก็ต้องเช็คตลอดเวลานะครับ เขาบอกว่าให้ฝึก Niksen เป็นประจำทุกวันนะ วันหยุดเนี่ยเราควรจะผ่อนคลายจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามฝึกวิธีการแบบนี้หรือหลอกล่อสมองของคุณนะ ถ้าบอกเขาบอกว่าเดี๋ยวก็งานก็เข้ามาในสมองงานเข้ามาในสมองเนี่ยเขาบอกว่า ให้ลองทำกิจกรรมที่มันใช้แรงซึ่งต้องใช้สมาธิแต่ใช้การคิดน้อยยกตัวอย่างเช่นการเดินเล่นทั่วเมืองเล็กๆมันต้องใช้สมาธินะคุณเดินเล่นน่ะคุณต้องมองแต่ว่ามันไม่ต้องคิดอะไรมากมายสเก็ตภาพหรือวาดรูปเล่นก็ได้ดำน้ำ snorkel ก็ได้นะครับอารมณ์แบบนี้จะช่วยเราได้นะก็ เป็นทางเลือกของคนที่อยากพักผ่อนแล้วกันนะครับ เรื่องออนไลน์ อันนี้ออนไลน์นี่เป็นศัตรูสำคัญสำหรับหลายคนเลยรวมทั้งผมด้วยนะผมก็ยอมรับหลายๆ ครั้งที่บางวันที่ผมไม่ค่อยได้งานก้าวหน้าไปเนี่ยเพราะว่าไปเล่น Facebook ไปนั่งอ่านนู่นนี่นั่นแล้วแป๊บเดียวเลยเวลามันกินไปเยอะแยะเลยหลุดไปดูซีรีส์เกาหลีโอ้โหติดเลยครับ นี่ Hometown Cha-Cha-Cha เนี่ยเพิ่งดูไปนะติดเลยฮะคืออย่างเงี้ยมันเสียเวลาพอสมควรเขาก็แนะนำแบบจริงๆมันเป็นคำแนะนำที่เราเคยได้ยินมาอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วละครับแต่ก็อยากแนะนำอีกคือควบคุมการใช้โซเชียลมีเดีย เพราะโซเชียลมีเดียเนี่ยมันตัวดึงให้เราแบบติดเลยนะ วิธีการคือลองไปดูฮะอย่างแรกคือกลุ่มที่เราไป อย่างใน Facebook มันมี Facebook Group อะ อะไรที่คุณคิดว่าไม่อยากอ่านแล้วอะออกมานะออกมาหรือเพจที่คุณไปไลค์แล้วแบบว่าคุณไม่คิดว่าไม่ชอบแล้วล่ะ อันที่ 2 ลบแอปพลิเคชัน พวกโซเชียลมีเดียในมือถือถ้าจะดูได้ดูในคอมอย่างนี้มันจะทำให้เราดูน้อยลงลองดูนะครับ อันที่ 3 ลองแบบไม่ใช้อินเทอร์เน็ตดู ถ้ามีมือถือลองเปิดไอ้แบบ ตัดอินเทอร์เน็ตอะเป็น flight mode ก็ได้นะแต่ flight mode อาจจะไม่ได้มีโทรศัพท์เข้ามาด้วยนะแต่บางทีก็อาจจะดีนะในบางช่วงนะครับ แล้ว คุณเปลี่ยนเวลาตรงนั้นไปอ่านหนังสือ หนังสือพิมพ์นิตยสารหนังสือเป็นเล่มได้หมดเลย แต่พยายามอย่าอ่านอีบุ๊กคืออีบุ๊กมันยังเป็นพวกดิจิตอลอยู่อะเดี๋ยวเราก็หลุดไปในแอปเอิบอะไรอย่างอื่นนะ อันนี้ผมทำคือผมไม่ได้ถึงกับจะลบแอปพลิเคชัน หรือว่าจะตัดอินเทอร์เน็ตขนาดนั้น แต่ว่าผมจะเอามือถือไว้ไกลๆนิดนึง แล้วผมก็หยิบกองหนังสือที่ผมดองไว้มาอ่านนะครับ อันนี้จะทำทุกเช้าเลยนะ อันที่ 4เขาบอกว่าเลือกโหมดกลางคืนเพื่อปิดการแจ้งเตือนและการเสียงเรียกเข้าในช่วงค่ำนะ อันนี้ผมทำเลย แอปทุกแอปผมตอนนี้ผมไม่มี notification เลยครับคือผมยังไม่ถึงกับลบแอปทิ้งในมือถือนะ แต่ว่าไม่ notify Line ก็ไม่เตือนผมFacebook ก็ไม่เตือน แล้วมันช่วยผมได้เยอะเลย อยากรู้เข้าไปอ่านเอง ถ้ามันตึ้งดึงตึ้งดึงตลอดนั้นเดี๋ยวไปดูเอง เดี๋ยวมันจะดึงตัวเราเข้าไป อันนี้ถัดไปนะครับบอกว่าจัดระเบียบหน้าจอ home ด้วยการลบแอปพลิเคชันที่ไม่จำเป็นในชีวิตประจำวันหรือแหล่งข่าว และบล็อกที่ไม่ได้ช่วยให้ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น คือหน้า home เนี่ยมันจะมีแอปเต็มไปหมด แล้วบางทีพอเห็นแอปมันก็กดไม่ได้ที่จะกดใช่ไหมจัดระเบียบก็ได้ถ้าไม่อยากจะ uninstall นะ อันนี้ก็บอกให้ลบแอปเลยก็ดีครับ แต่ถ้าเกิดไม่อยากลบแอปทำเป็นหมวดหมู่ ผมไม่รู้ Apple คงทำได้เหมือนกันนะแต่ผมใช้ Android นะก็ไม่ยากทำเป็นโฟลเดอร์ พอมันไม่เห็นชื่อมันไม่เห็นแอปซะแล้วนะ เราก็ไม่ค่อยได้เข้าไปใช้หรอกนะ มีพวกแอปประเภทอันนี้ด้วยนะ ให้เราออกห่างจากโทรศัพท์มือถืออะไรเงี้ย ลองไปหาดูนะครับ ก็หลาย ๆ อันก็ช่วยเราได้นะ อันนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยกลับมามีเวลาว่างมากขึ้น เขาบอกว่าเวลาเราแบบไปจดจ่อพวก Instagram Social Media เนี่ย ถามตัวเองตลอดนะ สิ่งนี้คุ้มกับเวลาที่ใช้ไหม ลงทุนเวลาไปเท่านี้เนี่ยได้กลับคืนมาเพียงพอป่ะ คุ้มป่ะ หรือมีสิ่งอื่นที่เราอยากใช้เวลาไปมากกว่าสิ่งนี้ไหมนะครับ มันจะได้ คือผมไม่ได้บอกว่าให้เลิกทำโซเชียลมีเดียแล้วกลับไปทำงานนะ คืออยากให้กลับไปพักผ่อนแบบ Niksen นะใช้เวลาว่างๆพักผ่อน นะครับ สำหรับคนที่แบบวันหนึ่งเวลาไม่เคยพอ โอ้โหอาจารย์ ผมมีงานต้องทำลูกสมาชิกครอบครัวเพื่อนสัตว์เลี้ยง คือเต็มไปหมดเลย แล้วผมจะทำยังไงดีล่ะ หนังสือเล่มนี้มีตอบนะ เขาบอกว่า วิธี การจัดการเนี่ย มันจะเรียกว่าอะไรครับ เราต้องบริหารจัดการเวลานะครับ คือเริ่มต้นจากเขาบอกว่าวิธีเผชิญหน้ากับความกลัวต่อการพลาดข่าวสาร คือบางทีเนี่ยที่เราต้องเช็คอีเมลเพราะอะไรกลัวจะพลาดเช็คโซเชียลมีเดียก็กลัวจะหลุดเนี่ย เขาบอกว่าต้องลดความรู้สึกแบบนั้นนะครับ อย่าเสียพลังงานไปกับการคิดว่าตัวเองกำลังจะพลาดอะไร นะอย่าไปเสียแบบอย่าไปรู้สึกแบบนั้นนะครับ ให้จำไว้ว่าคุณจะได้แค่สิ่งดีๆ ไม่ใช่สิ่งแย่ๆ ภาพเซลฟี่ที่คุณเห็นอาจไม่ได้สะท้อนถึงความเป็นจริงของเหตุการณ์นั้น คือบางทีเราไปเห็นภาพแต่ดีๆ อันนี้ยิ่งจิตตกเข้าไปใหญ่นะเอ้ยทำไมคนอื่นเขาสบายกันจังวะทำไมฉันแย่อยู่คนเดียวนะครับ ยอมรับว่าคุณไม่สามารถเข้าร่วมการสังสรรค์ได้ทุกครั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีปฏิเสธไปได้นะครับ นะนั้น คือบางคนก็รู้สึกผิดอะเวลาไปไม่ได้อะแต่ว่าหลายๆ ครั้งเนี่ยเราหยุดกับ การเข้าไปจอยอะไรได้หลายครั้งมันก็ save เวลาเราพอสมควร แล้วเอาตรงๆนะ เอางี้สมมุติว่าเพื่อนบางคนเขาไม่ได้มาสังสรรค์นะคุณเนี่ยคุณเลิกคบเขาเลยปะ ไม่ใช่ปะเอาเป็นถ้าเราเลิกคบก็แปลว่าเพื่อนคนนั้นก็สมควรที่เราจะเลิกคบอ่ะคือประเภทที่ว่าถ้าเราไม่ไปมันจะเลิกคบเราทันทีเงี้ยก็ดีแล้วล่ะเราไม่ต้องเจอคนประเภทนั้นก็ดีแล้วล่ะถูกไหมแต่ปกติไม่หรอกถ้าเป็นเพื่อนที่ดีเขาจะเข้าใจนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าห้ามไปสังสรรค์เลย แต่ว่าถ้ามันเวลามันไม่พอเนี่ยลดละเลิกพวกนี้ เพราะนั้นไม่ต้องกลัวว่าเราจะตกข่าว ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ คนเป็นผู้ปกครองโหอันนี้ยิ่ง challenge หนักนะมีลูกอีกนู่นนี่นั่นอีก เขาบอกว่าอย่างหนึ่งที่เราสามารถทำได้คือโยกชั่วโมงทำงาน คือถ้าเราอยากจะอยู่กับลูกใช่ไหมช่วงนี้ก็อยู่กับลูก แล้วไม่ใช่ว่าอยู่กับลูกแต่เล่นโน้ตบุ๊กไปด้วยทำงานไปด้วย มันก็ไม่เรียกว่าอยู่กับลูกนะอยู่กับลูกก็อยู่ให้เต็มที่เลย นะแล้วเสร็จแล้วคุณก็ต้องจัดเวลางาน เราไม่ใช่ว่าจะอยู่กับลูกได้ตลอดเวลาถูกปะเพราะนั้นหาตารางการทำงานใหม่ที่มันเหมาะสมนะครับ เราต้องยอมรับความเป็นจริงอะว่าเวลาที่เราต้องใช้มันมีจำกัด เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเราไม่สามารถปรากฏตัวทุกที่พร้อมกันได้ นั้นบางอย่างบางครั้งเรื่องงานมันสำคัญก็ต้องไปที่เรื่องงาน บางครั้งครอบครัวสำคัญเราก็ต้องมาที่ครอบครัว นะครับเขามีวิธีการแบ่งเวลาครับ อันนี้สำหรับผู้ปกครองเนี่ย อันแรกอย่าเข้มงวดกับตัวเองมาก นะคือบางอย่างมันไม่ต้องทำเดี๋ยวนี้ก็อย่าไปแบบโอ้โหฉันล้าฉันก็แต่ฉันทุกอย่างต้องเป๊ะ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 ไม่ต้องถึงขนาดนั้น อันที่2ที่ช่วยได้เยอะเลยครับ คือการรับความช่วยเหลือจากคนอื่นครับ ถ้าใครมีตังนะ จ้างคนมาช่วยทำงานบ้าน ไม่ใช่ว่าโอ้โหฉันงานที่ทำงานก็ทำกลับมาบ้านก็ต้องเลี้ยงดูลูก เลี้ยงดูลูกเสร็จปุ๊บจะต้องมานั่งกวาดบ้านถูบ้านล้างห้องน้ำอะไรอย่างงี้โอ้โหมันไม่ไหวอะ่ะ ถ้ามีกำลังนะอันนี้จะช่วยเราได้เยอะ ถ้าไม่มีกำลังลองดูญาติๆเรานะช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ไหมนะครับ เอาของคนไทยคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเนี่ยอาจจะช่วย take care หลานได้บ้างนะในบางช่วงใช่ป่ะแล้วคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายก็ happy นะในการได้ดูแลหลานอย่างเงี้ย อันถัดไปคือทำงานร่วมกัน คือเรากับคู่ชีวิตเราอะนะครับ จะเป็นสามีหรือจะเป็นภรรยาเนี่ยตกลงกันเลยว่าวันนี้ใครจะทำอะไร เราทำกับข้าวนะ ให้สามีดูลูก หรือว่าเราดูลูกนะ ให้สามีไปทำกับข้าวหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับทำงานร่วมกันนะ อีกอันนึงคือเขาบอกว่า ปกป้องเส้นแบ่งของตัวเองนะ คืองี้คือเขาบอกว่าถ้าแบบ สมมุติว่าลูกจะต้องแบบ ใส่ชุดแล้วเราต้องใช้เวลาแบบ มากเลยในการทำชุดขึ้นมาเองอย่างเงี้ยก็ต้องบอกลูกตรงๆว่าทำได้แต่ว่าได้ประมาณนี้นะมันคงไม่ได้หรูหรามากๆคือปกป้องคือบอกเขาอะนะครับบอกความจริงเขาว่าเราทำได้หรืออาจจะต้องซื้อให้เขาแทนถ้าพอมีเงินนะ อีกอันนึงคือเปลี่ยนช่วงเวลาเดินทางเป็นช่วงเวลาอยู่กับตัวเอง อันนี้ผมชอบทำนะ คือฟังหนังสือเสียงพอดแคสต์ฟังเพลง อันนี้มันจะทำให้เราแบบใช้ เวลาที่เราต้องใช้อยู่แล้วเช่นการเดินทางหรือการออกกำลังกาย ให้มันได้ประโยชน์ double ขึ้นมาอีกอันนี้ทำประจำอันนี้ทำประจำแต่ก่อนผม ฟังหนังสือเสียง แต่พอมีพอดแคสต์ผมก็ฟังพอดแคสต์นะครับมีเดี๋ยวนี้มีแบบนี้ด้วยนะผมมี Kindle นะแล้วผมขยายมันตัวใหญ่ๆนะแล้วผมวิ่งแล้วผมอ่านหนังสือไปด้วยได้ด้วยนะคือตอนนี้ผมทำแบบนี้ด้วยนะคือกด Kindle ไปเรื่อยๆแล้วมันวิ่งธรรมดาวิ่งในลู่นะครับผมไม่ได้ไปวิ่งข้างนอกนะถ้าวิ่งข้างนอกไปถือ Kindle ก็แปลกนะครับวิ่งในลู่นะไอ้ treadmill อะนะครับ ก็สนุกดีนะครับ อีกอันหนึ่งเขาแนะนำตื่นก่อนลูกครับ ให้มีเวลาของตัวเองสัก20นาทีพอลูกตื่นเนี่ยผมเข้าใจเลยเพราะเด็กเล็กๆนะเขา consume เวลาเราหมดอะแม่พ่อนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยแต่ว่า ถ้าเราตื่นก่อนเนี่ยเราจะอาจจะจิบกาแฟอ่านหนังสือพิมพ์อะไร ได้บ้างนะ แล้วเขาบอกว่าหาเวลาอยู่เฉยๆ1คืนต่อสัปดาห์ เช่นตกลงกับสามีบอกเฮ้ยพาลูกไปเที่ยวหน่อยขอคืนนี้ขอพักนิดนึงใช่ป่ะนะหรืออยู่กับลูกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ให้มีเวลาแล้วก็ให้เวลากับเขาด้วยนะเขาก็ควรจะมีเวลา สัก1คืนต่อสัปดาห์มันก็จะไม่เบิร์นเอานะครับ สำหรับเด็กก็เป็นเหมือนกันนะบางคนบอกว่ายุ่งเนี่ยมันมีเฉพาะผู้ใหญ่ไม่จริงนะครับเด็กก็มีความยุ่ง แต่เด็กยุ่งเนี่ยเด็กยังไม่รู้จักวิธีการจัดการเวลาส่วนใหญ่อะผู้ใหญ่ต้องมาช่วยนะ อย่างแรกนะ expectation หรือว่าความคาดหวังที่คุณพ่อคุณแม่มีกับลูกครับเขาบอกอย่ากังวลกับการปั้นลูกให้ฉลาดกว่าคนอื่นมากนัก บางคนเนี่ยโห จะเรียกว่าแบบติวเข้มมากอะลูกมาตั้งแต่แบบตื่นนอนจนกระทั่งแบบ เข้านอน5 ทุ่มนี่อ่านหนังสือล้วนๆไม่ได้เลยแล้วก็จัดครูสอนพิเศษทีๆเลย นึกภาพนะตื่นมาก็แบบเหนื่อยอ่อนระหยโรยแรงแล้วไปเรียนโรงเรียนมาอีก 7-8 ชั่วโมงก็หมดแรงแล้วกลับมาบ้านยังมาติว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 5 ทุ่มค่อยนอนอย่างเงี้ยคือมันไม่ไหวไงอย่างนี้มันไม่ได้แต่ว่าบางคนบอกอุ๊ยเราให้ลูกชิวๆ แต่ว่าตัวเราอ่ะกลับเป็นคนที่บ้างานมากๆอันนี้มันเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นคุณอยากให้ลูกได้รู้จักพัก คุณต้องรู้จักพักเหมือนกันนะครับคือต้องทำตัวเป็นแบบอย่าง ไม่เช่นนั้นเนี่ยคุณอย่างที่ผมบอกนะว่าเราแบบเราทำยังไงลูกเขาก็มองเราอะนะ เราต้องบอกเขาว่าการพักผ่อนเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วตัวเราก็ต้องทำให้การพักผ่อน เป็นเรื่องที่สำคัญเช่นเดียวกันนะครับ เขามีแบบฝึกหัดง่ายๆด้วยนะบอกว่า จริงอะ ถ้าลูกเล็กๆเนี่ยแปรงฟันกับลูกก็ได้นะ อันนี้จะช่วยด้วยนะครับ สรุปสุดท้ายในหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาพูดถึงวิธีการอยู่เฉยๆนะครับอยู่เฉยๆไม่ได้แปลว่าต้องนั่งนิ่งอย่างเดียวนะ ผ่อนคลายแบบการเคลื่อนไหวอย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันนะว่าออกกำลังกายเดินรอบเมือง หรือไทเก๊กโยคะได้หมดเลยนะครับ หรือไม่เคลื่อนไหวก็ได้นะเขาบอกว่าแม้กระทั่งแบบการไปนวดฟังเพลงคลาสสิกคิดเป็นภาพมองดูใบไม้บนต้นเคลื่อนไหว พวกนี้ช่วยได้หมดหนังสือพูดถึงวิธีการสแกนสัมผัสในร่างกายนี้ต้องไปลองไปอ่านเองนะครับที่เขาจะบอกนะการทำสมาธิแล้วที่ไม่ควรทำคือทำหลายๆสิ่งพร้อมๆกันมันเหนื่อย ลองดูเลยครับถ้าเกิดเราพยายามทำหลายๆสิ่งพร้อมๆกันเนี่ย เปิดหน้าจอมา5หน้าจอแล้วทำงานพร้อมกันเนี่ยโอ้โหไม่ไหวนะครับ ก็ ลอง เอาไปปรับใช้ดูนะครับสุดท้ายครับเขามี กฎ2นาทีนะที่ผมชอบนะคือเขาบอกว่า อันนี้มาจากหนังสือที่ชื่อ Getting Things Done นะครับหรือบริหารชีวิตพิชิตความสำเร็จคนเขียนคือเดวิดอัลเลนนะเขาบอกว่าเมื่อมีภาระงานใหม่เข้ามา และทำให้เสร็จได้เป็น2นาทีก็จดจ่อทำให้เสร็จทันทีแปลว่าถ้ามัน2นาทีอย่าไปค้างไว้ทำเลยให้มันเสร็จ2นาทีทำให้มันเสร็จอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกดีแล้วก็สบายใจไปเลยนะแล้วพยายามทำอะไรที่ มันมีแรงบันดาลใจนะครับ ในหนังสือบอกว่าสุดท้ายเราต้องดูแลตัวเองนะมันไม่มีใครที่จะมาช่วยดูแลเรานะ คือก็คงมีแต่ว่าคนถ้าตัวเองไม่ดูแลตัวเองแล้วอะ ก็ยากเขาพูดถึงการนอนนะสำคัญมากนะครับเรื่องการนอนผมเน้นย้ำอีกทีนึง บางทีเห็นคนรู้จักแบบนอนน้อยผมก็เป็นห่วงนะผมก็จะพูด คือก็บางทีก็เอ๊ะจะไปเขาจะโกรธเราหรือเปล่าวะถ้าเกิดเราไปบอกอะไรเงี้ยแต่ว่าก็เป็นห่วงเขาอะก็บางทีเขานอนกันน้อยจริงๆอะผมก็เห็นแล้วแบบมันไม่ work นะ เขามีกิจกรรมให้ทิ้งท้ายครับเป็น Niksen ในชีวิตประจำวันนะครับ ง่ายๆแบบนี้เลยนะลองทดลองดูนะ ถ้าแบบว่ามัน ยุ่งมากทำไม่ได้หรอกเลยหลับตาครับนอนหลับตาปล่อยใจให้ล่องลอยไปยังสถานที่ที่เปี่ยมสุข หรือนั่งริมหน้าต่างมองเมฆที่เคลื่อนผ่านไป นั่งหน้าระเบียงบ้านซึ่งอยู่ติดกับถนนพลุกพล่านแล้วมองคนเดินผ่านไปมา ใช้ลมหายใจปลอบประโลมนะมองหาความงดงามในภาพวาดและเพลงที่ชอบใช้เวลาในห้อง Niksen ห้อง Niksen ก็คือเหมือนอยู่ของเราคนเดียวอย่างเงี้ย หลงไปในฝันกลางวันออกไปสูดอากาศสดชื่นข้างนอกสักหน่อยกินอาหารกลางวันในสวนสาธารณะ เริ่มต้นแบบนี้ครับแล้วมันจะดีนะ ใครที่ไม่ชอบนิ่งๆผมเชื่อว่ามีนั่งนิ่งๆแล้วมันอึดอัดอึดอัดเอาแบบเคลื่อนไหวนะทำโยคะ นะลองดูครับแต่อย่าไปเอาโยคะแบบสุดสุด advance นะเอาแบบง่ายๆนะ ทำอาหาร ง่ายๆที่เราชอบทำนะ วิ่งระยะสั้นๆในทุ่งกว้างหรือเลนวิ่ง อย่างผมวิ่งเนี่ยผมวิ่งไม่ยาวผมวิ่งแค่5โลสำหรับผมนะครับ เขียนหรือวาดรูปลงสมุดบันทึกอีเขียนนี่ผมก็ชอบนะผ่อนคลายจริงๆนะสำหรับผมการเขียนแต่วาดรูปเนี่ยผมไม่เก่งนะครับ ถัก knitting ก็ได้ อันนี้ลูกสาวทำนะครับ หรือออกไปเดินเล่นโดยไม่ใช้แผนที่แต่ว่าแถวบ้านผมก็ไม่ต้องใช้อยู่แล้วแผนที่นะครับ อันนี้เขาแบบว่าในประเทศเขาอาจจะเป็นเมืองเป็นอะไรเงี้ยลองเดินไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะครับ แอปพลิเคชันที่เขาแนะนำนะครับลองไปดู Calm C A L M Forest Stay Focus Stricky Strict ไม่ใช่ Strict Workflow นะ ก็เป็นหนังสือที่ดีเล่มหนึ่งรีวิวมา 3 ตอนเลยนะครับ Niksen ศิลปะของการไม่ทำอะไรเลย Niksen สะกด Niksen จริงดูในไอตัว thumbnail ของพอดแคสต์ก็ได้นะ ผมลงหน้าปกไว้นะครับ คนเขียนคือคุณแอนเนตลาฟไรเซนและคนแปลคุณอนักวี เติมสินสุขนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นวันถ้าใครฟังตรงวันก็เป็นวันศุกร์ที่สดใสสำหรับทุกคนนะครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.